ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแมป RC Park นะครับ ผมสปอนเครื่องบินเรียบร้อย โทษครับ ผมจะบินแบบดีที่สุดในที่ผมเคยทำ สาม สอง หนึ่ง นี่ดูนะ ดูเครื่องบินละเอียดสวยมาก ใครอยากเล่นแมปชื่อ RC Park นะครับ โอเค ทุกคนมาเริ่มกัน สาม สอง หนึ่ง ให้เพื่อนแรงเกิน นี่ ติง นี่เลี้ยวแบบ RC ดิ หรือว่าเครื่องบินดิฟนะครับ โอ้ นี่เพื่อนเราค่ะ โอ้ โอเค ก็ดู นี่ ต้องสปีดแล้วนะคะ ใกล้จะถึงรันเวย์แล้ว นี่แท็กซี่เวย์นะครับ หยุด หยุดก่อน หยุดก่อน โอเค ได้แล้วนี่ คาปิบาร่าคือสปอนเซอร์นะคะ นี่ถึงรันเวย์แล้ว ติง ดิฟด้วย ไป นี่ ทุกคนมาแล้ว แล้วก็ลงจ หยุด จึ๊บเอาไม่นะ โอ้ไม่ ไม่ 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 ต้องหาที่ลงเกียร์ เบรก นี่นะฮะ นี่คันแรก หายไปไหนแล้วไม่รู้ แต่ที่รู้เรามาบินลำที่สองกันเถอะ นี่นะฮะ
เอาที่มันมี
ไม่มีไฟเตอร์ บิน NA กันเถอะ
ก็จะเอากี่ลำฮะ ก็จะเอากี่ลำ
นี่นะฮะ นี่ โบอิง 737 Max เอ้ย 73 เอ้ย 7 เออ ถูกแล้ว 737 โอ้โห ดูเพื่อนสิ เพื่อนยกมาทั้ง เพื่อนยกมาทั้งยานเลยอะ ดูดิ ดูดิ เพื่อน ดูดิ เพื่อนยกมาทั้งลำเลยอะ เบอร์ นี่นะฮะ ดู สาม สอง หนึ่ง
ต้อง
ตอนนี้แบบ อาสีผมเหลือ10%แล้ว มีเสียงรบกวน มันน่าจะดีนะครับน่าสนใจ ได้นะครับ ก่อนจะลงสุดท้าย เรามา ลงจอดกันเถอะ ปิ้ว ละ ดับความเร็วดับเครื่องยนต์ดับการควบคุม ครับ จบ เรามาตามหาเครื่องบินกันนะครับ มาดูกันเครื่องบินอยู่ไหน นี่เครื่องบินอยู่นู่น คราวนี้ลำสุดท้ายนี่คือลำที่จะบินยาวที่สุด ก็คือ จรวดโคลาบ็อกซี่ แฮ่ เรือบินไปดวงจันทร์แฮ่ ขีปนาวุธ แฮ่ นี่ดูขีดีขีปนาวุธต่อต้านเรือ
ขีปนาวุธ
ลำเล็ก
สีอะไร
เสียอะไรครับ สีไทย โอ้โห ลงจอดนะครับ ไม่อะไรไม่สบายตูดตูด ตูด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 ปูมาค่ะ ไม่ต้องเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปไหน ไม่ไปแล้วนะเราไม่ต้องเล่นแล้วลำสุดท้ายของเรา ลำสุดท้ายนะครับ
อันนี้ลำที่สี่นะ
ฮะใช่ฮะ เฮ้
ลำที่สี่ลำอะไร ฮะ
อืม
เอาไปชาร์จแบตที่
ถามคุณตาดีไหม
โคลาบ็อกซี่มันบินได้ด้วยเหรอ
นี่นะฮะ ใช่ไง มาดูกันนะฮะ โอ้ นี่มันจะบินเหมือนเครื่องบินเลย ติ้ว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  โอ้ นี่ ดูสิครับดูเทอร์โบด้านะครับ ความเร็วพุ่งสด121นะครับ ความเร็วสูงมาก แต่ของจริงไม่น่าแรงนี้นะครับเพราะของจริงมันเร็วมาก ผมจะค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆผมจะบินขึ้นฟ้าจนไม่มีวันที่สิ้นสุดจนกว่า
ผมจริงน่าจะสูงประมาณ
สัญญาณผมจะหมด นะฮะ
สัญญาณยังไง
สัญญาณนี่ไง
ถ้าสัญญาณหมดอ่ะ
ก็ควบคุมได้ควบคุมได้ ตุ๊ด ก็เบอร์แล้ว
มันมีถึงพันเลย
ใช่ ก็ นี่
สัญญาณหมดแล้ว เพิ่ม
สัญญาณไม่พอนะฮะเราต้องปรับสัญญาณ ถามนะฮะ
มันเพิ่ม
มาต่อไป แฮ่แฮ่คนฮ่า คาปิบาร่าคือสปอน
รู้จะกลับนานแค่ไหน
คาปิบาร่าคือสปอนเซอร์ของเรานะครับ นี่ไม่ใช่
แบตเตอรี่จะหมดแล้วนะครับ
ฮะ เพิ่งลดไปแค่ขีดเดียวเองนะ
หมด
ลงจอดอย่างสวยงาม ชึบ แล้วคลิปของเราก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ แป๊บนึงนะฮะ
ไปกดติดตามด้วยดิ
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเผื่อคนที่หา
กด subscribe
คลิปเจอ กด subscribe และกดติดตามและกดอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ช่องพี่ปลื้มน้องโปรดครับ แป๊บนึงนะฮะ สวัสดีฮะ